สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Amy.Hobbyworld กันอีกแล้วนะคะ เราอยู่ในช่วง One Book Miracle ค่ะ เพราะเราเชื่อว่าหนังสือที่ดีหนึ่งเล่มจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับหนังสือเรื่องงานที่ใช่หาง่ายกว่าที่คิดนะคะ ของคุณอานนทวงศ์ มฤคพิทักษ์นะคะ โดยประเด็นสำคัญที่เราจะนำมาเสนอวันนี้ก็คือ เรื่องของการให้ feedback ยังไงให้ work ค่ะ ด้วยสูตร ซี เอ จาก Netflix นั่นเองนะคะ ก่อนจะไปฟังฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หัวข้อที่เราจะพูดถึงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการให้และรับ feedback ยังไงให้เป็นผลนะคะ เคยกันไหมคะ ว่าบางทีการให้ feedback กับเพื่อนร่วมงาน ก็อาจจะสร้างความไม่พอใจได้ หรือว่าประสิทธิภาพงานที่ได้ไม่ได้เกิดการพัฒนาขึ้น หนำซ้ำยังเพิ่มเติมความขุ่นเคืองใจให้กับเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ เรามาดูเทคนิคในการให้ feedback ให้ work ที่สุดนะคะ จากองค์กรขนาดใหญ่อย่าง Netflix กันค่ะ Netflix นะคะ เป็นหนึ่งในบริษัทที่คนอยากร่วมงานมากที่สุด เนื่องจากให้เงินเดือนดีมาก และธุรกิจก็เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Netflix ก็คือ วัฒนธรรมที่คนคุยกันแบบตรงไปตรงมา ไม่มีการนินทาลับหลัง Netflix จะสอนพนักงานทุกคนให้พูดในสิ่งที่ตัวเองคิด หากในที่ประชุมเรารู้สึกไม่เห็นด้วยกับใครก็ตาม แม้ว่าคนนั้นจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็น ซี อี โอ มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะแสดงความไม่เห็นด้วยนั้นออกมา หากเราคิดต่างแต่เก็บเงียบไว้คนเดียว บริษัทจะถือว่าเราเป็นพนักงานที่ทรยศต่อองค์กรเลยทีเดียว โดยหลักการในการ feedback ที่ Netflix นั้น เขาเรียกกันว่า ซี เอ ค่ะ A สองตัวแรกนะคะสำหรับคนที่ให้ feedback ค่ะ ได้แก่ A Aim to assist นะคะ คือเป็นการติเพื่อก่อ เป็นการติเพื่อมุ่งหวังเพื่อช่วยเหลือ ไม่ใช่เพื่อต่อว่าหรือว่าสะใจเพื่อเอามันนะคะ เช่น feedback ว่าเวลาประชุมคุณชอบนั่งกระดิกขาซึ่งน่ารำคาญมาก อันนี้เป็นตัวอย่างของการให้ feedback แบบติเพื่อตำหนินะคะ เราควรจะเปลี่ยนเป็นเวลาอยู่ในที่ประชุมคุณนั่งกระดิกขา และมันค่อนข้างรบกวนคนอื่น ลองระวังตรงนี้ให้มากขึ้นอีกนิด น่าจะช่วยให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นนะ อันนี้เรียกว่า aim to assist ค่ะ คนที่รับ feedback เขาก็จะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาด้วยค่ะ รวมถึงอาจจะเพิ่มการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรา feedback ไปด้วยนะคะ A ที่สองนะคะก็คือ actionable ค่ะ คำติชมนั้นผู้รับต้องเอาไปทำอะไรต่อได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ฟังดูดีในหลักการ แต่ทำอะไรกับมันไม่ได้ เช่น เวลาที่คนบอกว่าอยากให้ทำงานเสร็จเร็วกว่านี้ มันกว้างเกินไปค่ะ action ลำบาก แต่ถ้าบอกว่าอยากให้ส่ง report ก่อนบ่ายสองทุกวันจันทร์ เพื่อให้คนอื่นมีเวลาพอที่จะเอาไปใช้ทำสไลด์ต่อ อันนี้เรียกว่า actionable คือ feedback ไปแล้ว คนรับ feedback เห็นภาพว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาจะช่วยให้องค์กรดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วน A สองตัวที่เหลือนะคะ เป็นฝั่งของคนรับ feedback ค่ะ ได้แก่ appreciate นะคะ ก็คือเราควรที่จะเห็นคุณค่า แล้วก็แสดงความขอบคุณคนที่ให้ feedback กับเรานะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ยเขามีความกล้า แล้วก็ตั้งใจจะช่วยเหลือเราจริงๆ นี่คือของขวัญที่เขามอบให้เรานะคะ เพื่อให้เราได้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มองเห็นอีกมุมนึงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อันที่สองก็คือ accept or discard นะคะ คือเมื่อพิจารณาแล้วว่าเป็น feedback ที่สอดคล้องกับความจริง แล้วก็ช่วยทำให้เราดีขึ้นได้ เราก็จะรับ feedback นั้นไว้เพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าคนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็น feedback ที่เราคิดว่าไม่ช่วยอะไร หรืออาจจะเป็น feedback ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะ เราก็ไม่ต้องมาเก็บมาใส่ใจ หรือว่าเครียดกับมันจนเกินกว่าเหตุนั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นการ feedback สไตล์ Netflix นะคะ ทุกคนลองเอา สี่ เอ นี้นะคะ ไปลองปรับใช้กับการทำงานดูนะคะ หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ไม่ว่าเราจะเป็นฝั่งที่ให้หรือว่ารับ feedback ก็ตามนะคะ เราควรที่จะให้หรือรับด้วยความรู้สึกปรารถนาดีนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณคนที่ให้ feedback เราเสมอ น่าจะทำให้การทำงานของเราดีขึ้นนั่นเองนะคะ ปัจจุบันเพื่อนๆมีการให้และรับ feedback ยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ และถ้าใครที่สนใจอยากอ่านเนื้อหาดีๆ เพื่อพัฒนาการทำงานของเราให้ดีขึ้นนะคะ สามารถไปซื้อหนังสือเรื่องงานที่ใช่หาง่ายกว่าที่คิดนะคะ ของคุณอานนทวงศ์ มฤคพิทักษ์ได้เลยค่ะ ที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกสาขานะคะ ส่วนด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็ได้มีลิงก์ในการซื้อหนังสือไว้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถกดคลิกซื้อหนังสือได้เลยจากลิงก์ข้างล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหานี้ดีหรือมีประโยชน์ยังไงบ้าง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Have a good day with a good book ค่ะ